สวัสดีครับ อันนี้ผม เล่นหมีนะครับ เล่นจนถึงเลเวลเก้าสิบเก้า แล้วก็ใกล้จะเลเวลร้อยแล้วครับตอนนี้ อันนี้กะจะมา record ช่วงสุดท้ายของการผจญไปครั้งนี้ นี้เป็นตัวที่สามของผมนะครับ เล่นมาได้ เอ่อ เล่น เล่นคนเดียวนะครับ เล่น hardcore เล่นคนเดียว แล้วก็อยากจะ อยากจะให้เขาผนึกชื่อไว้ เอ่อ บน บน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รูปปั้น Lilith ใช่ไหม Statue of Lilith อ่า พันคนแรกของ hardcore ที่เขาจะผนึกชื่อไว้ ตายมาสาม ตายมาสองทีแล้วครับ อันนี้ตัวที่สาม เอ่อ เล่น Druid มาทั้งหมดเลย สองตัวแรกนี่เล่นเป็นหมี เอ่อ หมี land เอ่อ landslide บวก trample ครับ ที่เขาจะเรียกกันว่า tramp slide นิยมเรียกกันว่า tramp slide เราพอถึงเลเวลเก้าสิบเอ็ดผมก็รู้สึกว่า เอ้ย มันรู้สึกช้าๆหน่อยนะครับ มัน มันเคลียร์ช้า แต่ว่า single target ค่อนข้างดี ผมเลยชอบ เออ แล้วผมก็ลองดัดแปลงให้เล่น หลายคนเขาจะใช้ Earthen เอ้ย เขาจะใช้ เอ่อ ท่า Petrify เป็น Ultimate แต่ว่าผมจะใช้เป็นหมีแทน ก็คือเป็นหมีตลอดเลยนะครับ เอ่อ เห็นหมีตัวนี้นี่คือ เอ่อ วิ่งหนีนะครับ วิ่งหนียังไงก็หนีไม่ได้นะครับ ตามทันแน่ครับ อ่า ตัวที่สามนี่ผมเล่นถึงประมาณเก้าสิบสอง เอ้ย เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Pulverize เพราะว่ามันเร็วกว่า ผมแบบ เออ Final สิบหก มันจะออกแล้วไง ผมก็เลยแบบ เออ รีบรีบเอาให้ถึง Lvl 100 ไปก่อน เอาให้มันจบจบ แล้วค่อย ค่อยว่ากันใหม่ จะได้ย้ายไปเล่น Final สิบหก แล้วก็ค่อยกลับมาเล่น Diablo สี่ ต่อครับ นี่ก็ใกล้จะร้อยแล้วครับ เอ่อ ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยนะ แต่ว่า เอ่อ เล่นคนเดียวมันเหนื่อย แต่ว่าพอดีก่อนหน้านี้ผมเล่นแต่ Nightmare Dungeon อ่านะ โซโลมาตลอด แล้วก็ อ่า ไม่ได้ทำ Ruins of Eri เรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่มัน ที่มันฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี โหดๆเลยช่วงแรก ทั้ง Champion's Demise แล้วก็ Ruins of Erebus ใช่ปะ อ่า จนมา จนมาถึงอันนี้ ผมก็เลยว่า เออ อันนี้มันก็ มันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี โหดขนาดนั้น ก็เลยว่า เออ มาลองทำดู แล้วก็ทำตั้งแต่ เลเวล เก้าสิบสอง จนถึงตอนนี้ครับ คือ ได้เห็นอะคนเดียวมันชิล ชิลมาก แล้วก็เหนื่อยหน่อย แต่ก็นะ เอาให้มันจบจบ <laughs> เอาให้มันจบจบครับ Setup ผมนี่จะไม่เหมือนจะไม่ค่อยเหมือนเอ่อ setup หมีธรรมดานะครับ เอ่อ pulverize pulverize ธรรมดาเราจะสองมือ อันนี้ผมเล่นมือเดียว ผมเน้นเอา unstoppable เอ่อ uptime unstoppable เยอะมาก ก็คือเหมือนกับว่าจะจะไม่มีช่วงไหนที่จะไม่ unstoppable เลย เพราะว่า ในเกมเนี้ยเอ่อยิ่งทำ Nightmare Dungeon สูงๆ หรือแบบแค่ทำเอ่อ tier สี่ ทำ Helltide อะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะสังเกตว่าจะโดน ซี ซี โดน stun โดน freeze เป็นช่วงๆอ่ะนานๆเลย แล้วก็เราไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหม เพราะว่าใน Hardcore เนี่ยเราสามารถใช้ Scroll of Escape หนีได้ แต่ว่า ถ้าเกิดโดน freeze เราจะไม่สามารถใช้ได้ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดคุณโดนแบบ chain freeze เนี่ยแล้วแบบปั๊มเลือดไม่ทันตัวแรกของผมคือโดน chain freeze แล้วไม่ได้ปั๊มเลือดไง ผมพยายามที่จะใช้ Scroll of Escape หนี หนีไม่ได้ตาย ตายเอ็งเมงเลยครับใน Nightmare Dungeon แรก ตอนนั้น level หกสิบมั้ง ตัวที่สอง level เจ็ดสิบแปด อันนั้นดูดู Twitch อยู่ แล้วพอเอาแท็บอะ คอมค้างเลยครับ คอมทั้งเครื่องค้างเลย hang ไปเลย กลับเข้ามาทีก็แบบเป็นเป็นเป็นวิญญาณลอยอยู่ ไปไปอยู่ใน Hall of Fallen Heroes ใช่ไหมเออ collection เนี่ย เนี่ยตัวแรก หกสิบ สี่สาม ชั่วโมง ตัวที่สอง เจ็ดแปด เก้าสิบ ชั่วโมง ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะร้อยบวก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 อ่ะร้อยกว่าชั่วโมงบวกกับตัวเนี้ย ว่ากว่าจะเล่นมาถึงจุดนี้ได้ไหมก็เหนื่อยมาก ของที่ฟาร์มมาได้นี่ก็ กว่าจะใช้ได้นี่ก็โอ้โห สุดยอดเลยครับ อ่าเลเวลร้อยแล้ว จบสักทีนะครับ โอ้ย กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวดู ดูของนิดนึงแล้วกัน นะ อย่างว่าผมว่า ถ้าถามว่ามีทิปอะไรบ้างสำหรับคนที่อยากจะเล่นคนเดียวโซโลใน hardcore เนี่ย ผมว่านะ อย่างแรกเลยก็คือเอ่อ unstoppable เนี่ย สำคัญที่สุดเลย จะได้ไม่โดน chain ซี ซี แล้วตาย นะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเอ่อ เราก็ต้องค่อนข้างถึกเนาะแต่การถึกความถึกเนี่ย เราไม่ได้เน้นแค่เลือด เลือดของผมเนี่ยเยอะหน่อย เพราะว่าผมเน้นใช้ overpower แล้ว overpower มัน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมี fortify เยอะขนาดเยอะขนาดไหน แล้วถ้าเกิดคุณยิ่งเลือดเยอะอะ fortify คุณก็จะยิ่งมันมันตามเท่ากันเลยไง ฉะนั้นน่ะ defensive ของผมเนี่ย ก็คือเลือดแค่หมื่นหก ผมเน้นที่ armor กับ armor reduction เอ้ย damage reduction มากกว่า ก็คือ damage reduction ตรงเนี้ยครับ ก็คืออันนี้จาก close close range enemy while injured อันนี้ผมคิดว่า while injured เนี่ย ก็คือตอนที่เราเลือดเหลือแค่ สามสิบห้า หรือน้อยกว่า ผมคิดไว้ว่า เออ ถ้าเกิดมันมีช่วงไหนที่แบบเรา เอ่อออฟไลน์หรือแบบคอมค้างหรืออะไรเงี้ยหรือเน็ตหลุดอะไรเงี้ย เราอาจจะแบบเออยืนแล้วโดนมอนตบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเลือดมันก็ลดเรื่อยๆใช่ปะ แต่ว่าพอดีอ่ะถ้าผมโดนตบอ่ะผมอาจจะมี fortify ขึ้นมาได้จาก talent และถ้าเรามี fortify อยู่ผมก็ damage ลด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วสมมุติว่าเลือดผมลดไปเหลือน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ผมก็ได้มาอีก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้บวกกันเป็นแบบ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์อะไร หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมคิดว่ามันมันบวกกันแบบ เอ่อแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหลักสูตรมันคือที่มันใช้คือมันคืออะไร แล้วก็ไม่เคยอยู่นานที่จะเห็นว่าแบบเออเฮ้ยนี่ <laughs> เลือดกู drop เยอะแล้วมาแล้วเออเออต้องทำไงเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะปั๊มเลือดใช่ไหม ผมเคยใช้ Scroll of Escape ครั้งเดียว ก็คือตอนเลเวลหกสิบ ที่จะตาย <laughs> แล้วกดไม่ไปครับ แล้วแล้วก็ตายครับอ่าแค่นั้นแหละ อย่างที่เห็น Scroll of Escape ผมก็เก็บไว้อย่างเงี้ย มันไม่ไม่ได้ใช้เลย อืม อ่ะก็แค่นี้ครับ ก็แค่อยากจะ record ไว้ตอนสุดท้ายว่า เออ ผมเลเวลร้อยละอะไรเงี้ยผมเป็นใครไม่รู้เหมือนกันนะ คุณไม่รู้จักผมหรอก ผมก็ไม่รู้จักคุณ ผมก็แค่จะ record ไว้เฉยๆแหละ ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณมากครับที่มาดูครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ